มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์ นะครับผมเป็นเกม 10 นาทีนะ โอ้ พบเซียนเขาแล้วมั้งครับเนี่ย แต้ม 1,800 นะครับ เดี๋ยวตั้งใจนิดนึงนะครับ คุณ user 53614 นะครับ โอ้ เจอม้าขโมยแล้วเอาเขาไม่ขโมยนะครับ มา ของเราเป็นหมาก สีน้ำเงินที่เดินก่อนนะครับ เพราะว่าคู่ต่อสู้นั้น เป็นหมากแดงนั่นเองนะครับ อ้าว ผมก็เดินเพลินเพลิดเพลินเลย โอ้โห คู่ต่อสู้ขึ้นม้า เทียม เบี้ยคู่กลางนะครับ แต่ตอนนี้ย้ายจากเบี้ยคู่กลางเป็นเบี้ยคู่ข้าง <laughs> ไม่ใช่ครับ นะ ก็ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้สิครับ ถ้าอย่างนั้น หลบมาทางนี้ก่อน มากดใหม่อีกทีนึงครับ คู่ต่อสู้ไม่เล่นกับเรานะ แต่เดี๋ยวเราเล่นเองนะครับ ชิมมา ทิมมาเลยนะครับ พร้อมทิมอยู่แล้วนะครับ กินก่อนดีกว่าไหม ไม่กินครับ <laughs> ต้องใช้ความคิดกันนิดนึงนะครับ เขากินแล้วนะ แต่ผมไม่กินไง ผมต้องการระเบิดเบี้ยตัวนี้อ่ะ แล้วไม่น่าจะระเบิดได้นะ เพราะว่า ถ้าผมแทงเบี้ยขึ้นไปเขาก็แทงสวน ม้ามาเลยอ่ะนะครับ วิธีการก็คือ ต้องกินไปก่อนแล้วกันครับ นะ โอ้โหต้องการระเบิดหน้าบ้านเขาไง แล้วผมก็ต่อโคนไปเลยครับ ถ้าเขาไม่กินก็เรื่องของเขาแล้วนะ ผมก็ขึ้นไปอีกครับ เป็นยังไงครับ ต้องกินม้าผมนะ กินเปล่า ถ้าไม่กินผมลุกคาดนะครับ ต้องกินแล้วเดี๋ยวเขาต้องขยับ หนีนะ ถ้าขยับหนีแบบนี้ ก็ยังไม่เป็นไรนะ หรือว่าเป็นวะ ใช่ไหม เราก็ต้องหมากอ่อนซ้อนเรือไปเลยนะครับ เพื่อให้เขา มี action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ไม่งั้นเขาจะบุกเราอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ เจอแต้ม 1,800 เราก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวใดๆเลยเหรอ <laughs> เปล่าครับผมก็บุกตามสไตล์ของผมนะเขารู้นะเขารู้ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ผมก็ไม่อะไรหรอกครับผมก็แค่ จิตวิทยากับเขาเท่านั้นเองนะครับ เราต้องขึ้นมาทางนี้นะ เดี๋ยวเขาต้องมาม้าละมาม้าละเอาแน่ๆทางนี้ทางนั้นทางงู้นนะครับ ยังนะครับมา รู้แล้วล่ะเนี่ยผมก็หลบมานี่ครับ ทำไมล่ะครับ เรามานี่ดีกว่าล่อเรือเขา ต่อมาเหรอ ต่อก็ต่อนะครับนี่อย่างนี้เลยครับเป็นไง ให้มันเหลือน้อยๆเกินไปนะครับ กินตัวนี้อีกเป็นไงครับ กลัว ไม่มีตัวผูกเพียงพอนะครับผมก็อย่างนี้ไปเลย นะ เจาะไม่เข้าเหมือนกันนะครับ ผมก็หาเหลี่ยมผมก็จะ ทิ่มด้านไหนนะครับอันนี้จะผีผ่าไม่ได้นะ แต้มระดับ 1,800 นี้ เขาไม่ค่อยหลุดหรอกครับ
อืม
หลุดยากน้อยที่จะหลุด เหมือนรู้โอ้โหอะไรของเขาขนาดนั้นเนี่ยลุกไปก่อนเลย นะครับไม่เรามานี่นะครับ ในเมื่อเรือเราออกได้ เรามาทางนี้อีกจ้า เขาต้องกินกันบ้างแล้วครับเอามาเราไปไหนวะเนี่ย อ๋อลากมาไปแล้ว ช่างงงนะครับ มา ยังไงวะเนี่ยต้องถอยจริงเหรอถอยแล้วเขาจะมาจับอ๋อจะกินเบี้ยตัวนี้นะครับ อย่างนี้ดีกว่าครับไม่งั้นเดี๋ยวก็ทะลุหลังบ้านเราอีก ชีวิตมันจะดูวุ่นวายนะ เราไม่สนนะครับเราขึ้นไป เราก็ยังไม่สนอยู่ดีครับ อันนี้ เรากินไม่ได้นะครับถ้ากินไปนี่โคนมันขาดไง นะ มันเขาจะเจาะเรานะมันเขาจะเจาะเราแล้วนะ ผมก็ต้องกินนะครับ อยู่ที่จังหวะแล้วนะตอนนี้ ช่วง เนี่ยลุกกูอีก <laughs> ช่วงนาทีเป็นนาทีตายแล้ววะตอนนี้ เราจะกินให้ได้จริงๆเหรอนะ เอาลุกไปก่อน โอ้โหยังจะไปแอบเล็ม แอบตบเด็กอีกนะ ใจคอนะ เอาลุกต้องมีเคลื่อนไหวบ้างแล้วล่ะ ลงไปไหม เอาดิลงเปล่า เอาม้าปิดเหรอ ม้าปิดไม่ดีนะบอกเลยนะครับ ผมไหลโคนได้นะเหงาแน่ บอกให้ต้องลงนะครับ ถ้าลงแบบนี้เรามาจับม้าไม่ได้ตรงนี้เขาหนีนะ ให้ม้าเขาหนีไหม เขาถอยเม็ดมาจับม้าครับ เอ้ยถอยเม็ดมาผูกม้า นะครับเขาต้องหนีม้าครับ พอหนีม้าเดี๋ยวโคนผมก็ไหลเลย นะ <coughs> ต้องกดดันเขาบ้างนะแหม จะมากดดันเราอย่างเดียวไม่ได้นะครับ นะฮะ เขาต้องมาไล่เรือละ นะครับแต่เดี๋ยวดูทำไมเขาถึงถอยจังหวะอย่างนี้ล่ะ เขาต้องเอาขุนมาไล่เรือครับ น่าจะทรงดีที่สุด เพราะถ้าขุนมาไล่เรือแล้วเราเอาโคนไปผูกล่ะ เอาโคนไปผูกได้ไหม ไปโคนไปผูกเรือใช่ไหม แล้วเขาจะยังไงต่อนะครับเดี๋ยวดูทรงเขาก่อนนะ ผมหนีออกมาเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาหนีฉากไม่ได้นะ เขาจากม้าไม่ได้นะครับ เขาก็ต้องมาหนี เม็ดอีกนะคราวนี้ผมก็อย่างนี้ได้นะอย่างนี้ นะครับเขาต้องเสียสักตนแล้วล่ะ ผมกินลุกเลยแล้วกันครับ อ๋อเขาจะกินตัวนี้นะผมหงายไปก่อนเลยผมหงายอ่ะ ผมหงายนะผมมาไล่ม้าก่อนนะครับ ผมต้อง จัดเขาให้ตายนะ แล้วเขาจะมาทำอะไรลุกไหนลุกนี่เราเหรอลุกไม่ได้นี่ใช่ไหมคือไงเขาต้องหนีม้านะครับ เขาคิดว่าเราจะทำอะไรเอาโคนกลับมากินเหรอ พอเขาหนีม้าผมก็มาตามนี้เลยนะครับ เนี่ยลุกทีเดียวจนแล้วนะครับ โอเคนะครับ เขาต้องลุกนะครับเขาลุกเดี๋ยวเราต้องหนีให้พ้นตาลุกไปเลยนะ เนี่ยหนีมานี่เลยนะ ครับมาคุณเขาขยับไม่ได้นะ คุณเขาขยับ ผมก็ลุกเลยลุกจนเลยนะครับ เนี่ยแต่ตอนนี้คือเขาแก้ไม่ได้แล้วล่ะผมก็โคนลุกนะครับ จบเกมนะครับขอบคุณมากครับ